สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ อากาศก็หนาวหนาว บุดหนาวบุดฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย มาหาอีแม่พี่ลูก เข้าสวนก่อน เข้าสวนอัน ได้บัวมาอีกแล้ว ได้บัวมาอีกแล้วก็เลยสิเอาลงหนองอีกแล้ว เฮ็ดใดลูก เฮ็ดใด โดย ฮะ แม่แกะให้แนมนะ กิน จับเอา จับเอานี่ จับเอาได้ไหมป้าได้เนี่ย อู้ บรรยากาศกะเย็นนะ ไผเอาขี้หินใส่นี่ อ้ายบ่ บานเลยเด้อพี่น้อง ดอกบัวนี่ บานแล้ว เป็นดอกตลอดเลย โอ้ น้องไห้ มันพอว่านี่มันเซาดอกแล้วมันก็ป่งขึ้นมาอีกพี่น้องเอ้ย น้องต้อยไปเอาขี้ตม ใส่ขี้ตมหนองมาใส่ โอนเว้าหา งาม มันนี่กำลังงามขึ้นนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นดอกสีชมพูนี่พี่น้อง หากระแตกขึ้นมา มื้อนั้นบ่เห็นนี่ ใบสีลายๆ นี่ ใบบ่คือหมู่ได้ อย่าจับเด้ลูก จับได้ ไอ้อันบัวอันนี้มานะ บัวอีหยังบ่ มันเป็นแหน่ มันเป็นแหน่น้อยๆ นี่น้อง ใส่น้ำแล้วมันสิฟูขึ้นมา สิเอามาใส่มัน อย่าจับ โอ้ โอ้ นี่
มา
บ่แม่น แม่ขอนำเขา
เขา
นี่ บัวอีหยังบุ บัวบก บัวอีหยัง มันมีฮากได้พี่น้อง ฮากมันสิฟูเลย เป็นแหน่ นี่ นี่ นี่แล้วลูก นี่งามเสยนี่ นี่ บัวเฮา ดอกบัวเฮา สีม่วง ນ້ອງຕ້ອຍ ອັນ ປ່ອຍກຸ້ງໃສ່ຍັງຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໃຫ້ເຫັນຕາຍປະມານສາມໂຕ ເທົ່ານັ້ນລະຍັງ. ດອກໄມ້ລູກ ດອກໄມ້ອີແມ່ ອັນນີ້ ຕົວນີ້ກໍຊິແມ່ນບົວອີກ ຕົວນີ້ ບົວສີມ່ວງ ມັນກຳລັງແຕກ ຕົວນ້ອຍ ລູກຢ່າຈັບແມ່ລູກ ອີແມ່ເຮັດຜູ້ດຽວພໍ ລູກຢ່າຈັບແມ່. ນີ້ໃບແກ່ມັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງນີ້ ໃບແກ່ມັນຊິອອກຢູ່ໃບແກ່ເລີຍນີ້ ບໍ່ເຫັນເດ້ເນາະ. ໃບແກ່ມັນຊິແຕກອອກ ໃບແກ່ມັນນີ້ ຕົວນີ້ກໍແມ່ນນີ້ ມັນພູອອກນີ້. ບົວມັນແຕກອອກເນາະ ມັນພູອອກເນາະ. ບໍ່ເຄີຍປູກບົວເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕິດແລ້ວ ບົວນ້ອງຕ້ອຍເລີ່ມງາມແລ້ວ. ໃບຫົວສີໄຄນີ້ ຢ່າເຮັດລູກ ຢ່າເຮັດ ຢ່າເຮັດ. ນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄປເມືອກິນເຂົ້າບັດນີ້. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເທື່ອ ກິນເຂົ້າໄດ້ບັດນີ້. ໜຶ້ງເຂົ້າໄວ້ເຢັນບໍ່ພໍເພື່ອພຸ້ນ ແຕ່ວ່າເຂົ້າກໍເຫຼືອ. ກິນເຂົ້ານ້ອງຕ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງນີ້ ລາບກັບແກງໜໍ່ໄມ້ມື້ວານນີ້. ອັນນີ້ໄຂ່ຂອງລູກ ລູກຊາຍຂ້ອຍ ຄືຊິບໍ່ກິນແລ້ວລະ. ແກງໜໍ່ໄມ້. ເຂົາກິນເບຍ. ເຂົ້ານ້ອງຕ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ FC ທຸກຜູ້ທຸກຄົນ.
ອ້າວ ເຂົາເກະອີກແລ້ວ ມັນນີ້ເປັນ
ນີ້ຄືເຂົ້າຂ້າງຫຼັງ ຫ້ອງເບີຂ້າງຫຼັງ.
ໄດ້ ມາ ນັ່ງຢູ່ພຸ້ນ. ອໍ ເກືອບຖືກຈັບ.
แบบมันจะเป็นเรา
แบบนั้น
เราไม่ได้เป็นตัวว่า
เออ
ว่ามันก็อายแต่อ่อยว่ะ
เพื่อน
น้อย
ของเราซื้อย้ายสองถุงค่ะ
ว่าเธอ อะไรแต่อ่อยว่ะ
แหม ไปเบิ่งดูของตัวว่ามันลากเออ
มากินข้าว
เด้อ
โอ้หาไก่มาจ้ะ
ไปกันไปเช้า
ไก่กระดือพี่น้องเอ้ยบินขึ้นมากินพริกเผาเลย ล่างให้เกลือแล้วแต่เช้า
ลุงกินมันละเบียร์เนาะ
เอามาใหม่ล่างเนี่ย
มาอะไรมาอีกลังนึงแล้ว
ลุงบอกสอน ลูกพ่อตัวสอน
ใช่พริก
ลูกสอนอยู่
อาการเนี่ย
เออว่ะ
แฮ่ กินข้าวไม่บ่ลูก
สอนนะอยู่
เราไปเล่นไร เดี๋ยวให้มาให้มา ให้ไอ้ก๊อฟ
โอ้
เนี่ยกัน
อีกเลยแบบนี้
ไม่จากกันโดนเลย
ไปยิงไม่เท่าเหรอ
รีบเบิ่งหนังยากเลย
ไปมึงเบิ่งหนังไป
ตลอดเลยนะ
บอก
ยืดเลย
ไปไป
แม่ขอช่วยทำได้ปะ
โอ้ยลอยเนี่ย
พอแล้ว เข้าไปกินเลยนะ
เห็นหน้ากูไม่ได้พอจะกันอยู่ฮะ
จับหางเงิน
โอ้ยเราไม่ลูกมีผัว ตอนนี้มึงมีลูกมีเมีย
เออจับเอา
เออ ไป
เอาอยู่
ยิงไก่ไปยิงไก่ไป ยิงไก่เลยเด้อ
โอ้ยกระตักจะบดจะได้กระตักกินนี่ เจ็บหลายเติบแล้ว
เพชรไหล
เออเพชรได้เพชรได้ตีไก่ไหมลูกไก่ไปเขาเพื่อนน่ะ โนโนโนเพชรได้
กินครับ โอ้ยไก่
อืม ตีไม่ก็ให้ลูก จับออกปิ้งเลย ไก่ประกันดื้อไก่ประกัน
คนกัน
งอนเลยลูก เดี๋ยวน้องน้องไปไปเบี้ย น้องไม่เข้ากับน้องแล้ว
ตัวนี้น่ะ แม่ที่สมเมื่อกี้โอ้ยอะ
ไม่เหรอ
เห็นว่าแม่เห็นว่า เห็นว่าแม่เห็นละ อ้าวชี้
เอาไปละ เอาเลย เอากลับไปมา
เอาดิ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวต้อยคนเดิมนี่ก็สวัสดีพอที่นานจ้า